ค่ะขอบคุณคุณยายเอนะคะ คุณจุรีพรบุญงอกจากสวิตเซอร์แลนด์ค่ะ ที่มีน้ำใจนะคะ มอบผลไม้อร่อยๆให้กับเด็กนักเรียนโรงเรียนบ้านโนนศรีเนื่องในโอกาส วันคล้ายวันเกิด 7 ตุลาคมค่ะ ขอให้มีความสุขความเจริญนะคะ สมหวังในทุกๆเรื่องค่ะ อันนี้แอปเปิลเชอร์รี่นะคะ จากต่างประเทศค่ะ รสชาติดีมากค่ะ วันนี้นะคะขอบคุณคุณจุรีพรบุญงอกค่ะ ที่ นำแอปเปิลเชอร์รี่มาเลี้ยงเด็กนักเรียนนะคะ เป็นครั้งแรกนะคะ ที่เด็กนักเรียนโรงเรียนบ้านโนนศรีจะได้ทานแอปเปิลอร่อยอร่อยแบบนี้ค่ะ อันนี้องุ่นไซมัสกัสนะคะ
เอาอันนี้ก่อน
ต่างประเทศนะคะ วันนี้เด็กนักเรียนโรงเรียนบ้านโนนศรีเราจะได้ทานของอร่อยอร่อยเป็นครั้งแรกของเด็กๆนะคะ คุณครูซับกำลังทำอะไรคะ
กำลังตัด ออกจากช่อค่ะ เพื่อที่จะแบ่งให้เด็กๆ 91 คนค่ะ ขอบคุณคุณนาเอนะคะ ครั้งแรกของเด็กๆ แล้วก็ขอบคุณครูด้วย
<laughs>
เด็กๆไม่เท่าไหร่หรอกเขายังมีโอกาสได้กินแต่ครูนี่ครั้งแรกเลยค่ะ สวยขึ้นรวยขึ้นค่ะ สุขภาพแข็งแรงค่ะ
ขอให้สวยๆรวยๆนะคะคุณเอขอบคุณมากเป็นครั้งแรกของยายเหมือนกัน
แอปเปิลเชอร์รี่ค่ะ ขอบคุณคุณนาเอนะคะ ครั้งแรกของเด็กๆได้กินดูนะคะ มีแต่ลูกสวยๆ เมื่อกี้คุณครูชิมแล้วค่ะ อร่อยมากค่ะ
กรอบหวานเนาะ
ขอบคุณมากค่ะกรอบหวานเป็นบุญนะคะที่ได้ บริจาคเด็กๆก็ได้เด็กดีใจมากเลยนะคะนี่ดูมีแต่ลูกสวยๆขอให้นะเอรวยๆสวยๆขึ้นทุกวันทุกวันนะคะ
ว้าว ขอบคุณนะคะจากองุ่นสวยๆสวยมากเลย อร่อยมากด้วยค่ะ ขอให้สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยค่ะ
ป่านโรงเรียนเนี่ยนะ
โอ้ยังกับโรงแรมนะคะ อาหารกลางวันโรงเรียนบ้านนนทรีค่ะ พอไหม นี่ แล้วผลไม้ องุ่นนี่กี่ลูกคะ อันนี้ เก่งมากค่ะ เก่งมากค่ะถือดีๆนะคะ คุณซับอ่ะ ค่ะ อันนี้ cherry apple cherry apple อ้าว Shine Muscat
Shine Muscat
โอเค อันนี้เป็นของจากต่างประเทศนะคะ ของนอกเลยทั้งสองอย่างนี้นะคะ ของจากต่างประเทศนะคะ อร่อยค่ะ หวานมากค่ะ อร่อยที่สุดเลยนะคะ ครับ
ไม่ใช่
วันนี้วันเกิดคุณยายเอนะคะ วันนี้วันเกิดคุณจุรีพรซึ่งอยู่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยวันนี้คุณแม่แจกตังค์ด้วย วันนี้นะคะคุณยายเอจะแจกเงินด้วยคนละ100 บาทนะคะ วันเกิดสุขสันต์วันเกิดคุณน้าเอนะคะ เดี๋ยวเราตักข้าวแล้วเรานั่งนิ่งๆก่อนนะอย่าเพิ่งทานนะคะ คุณแม่จะมอบเงินให้นะคะ แล้วก็จะร้องเพลง Happy Birthday ด้วยกันนะคะ โอเค อ้าว ค่ะ ขอบคุณคุณยายเอนะคะ ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งค่ะ อยากได้องุ่นเหรอคะ ได้อยู่แล้วค่ะ เดี๋ยวคุณซับให้ได้อยู่แล้ว ค่ะ
โอเค
ค่ะ
เด็กไม่เคยเห็นเนาะเขาไม่เคยกินเขาก็อยากได้
ค่ะค่ะ
ก่อนเนาะถ้างั้นเนาะ ค่ะค่ะจ้าจ้า
น้อง
thank you สบายก็เลยสงสัยติด มือแตะไหล่และก็ปรบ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 มือแตะไหล่และก็กอดอก หายใจเข้าลึก
ๆแล้วเย็น ยาอะไรอีกนะ
เป็นวันเกิดของคุณนาเอจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์ปีที่แล้วคุณนาเอเอาทุนการศึกษามามอบให้เรา ปีนี้ โอเคคุณนา
เดี๋ยวนาเอจะมาต้นปีจะมาอยู่ค่ะ
ปีนี้คุณนาเอซื้อ grape แล้วก็เชอร์รี่แอปเปิลมาให้นะคะ แล้วก็จะมอบทุนการศึกษาให้กับพวกหนูหนูทุกคนคนละ 100 บาทสีอะไรคะลูก What is the color? Red.
100 บาทสีแดงค่ะ คุณนาเอมอบให้นะคะ เนื่องในโอกาสวันเกิดของนาเอนะคะ วันที่ 7 ตุลา แต่วันนี้เรามามอบก่อนนะคะ เพราะว่าเราจะปิดเทอมให้เยอะค่ะ เพราะว่าคุณนาเอใจบุญนะคะ เดี๋ยวเราจะร้องเพลง Happy Birthday ให้คุณยายเอนะคะ สวัสดีครับเก็บดีๆนะคะ อ้าว
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เออ
Say thank you ดังๆนะคะ ขอบคุณค่ะ
อุ้ยเก่งมากเลยค่ะเก่งมากเลยค่ะ
ขอบคุณดังๆนะลูก
ขอบคุณดังๆลูก
Say thank you ดังๆ ให้คุณยายเอได้ยินนะคะ ให้นาเอได้ยินนะคะ Thank you ดังๆหน่อย เออ มาทางนี้ทางนี้ทางนี้ อ้าวคุณยายเอาข้างหน้าหนูอย่าถ่ายข้างหลังยายโอเคค่ะ โอเคค่ะ ค่ะ ค่ะ
Thank you ดังๆ thank you ดังๆ
โอเคค่ะแต่อุ้ยโทษค่ะน้องเดีย โอเค ค่ะ
1 นาที
เออสวัสดีค่ะ
Day to you. Happy birthday to you.
แล้วก็กล่าวขอบคุณพร้อมกันหนึ่งสองสาม
ขอบคุณค่ะ
ตาย
ยิ้มถือเงินไว้ถือดี
อ่า
เหรียญกับแบงค์
เอาไว้
นี่ไงเหรียญกับแบงค์ไม่ที่พ่อผมให้
เออ ลืมนะคะ คุณยายเอบอกว่าให้คุณครูด้วยนะคะคุณครูราตรี
ขอบคุณมากค่ะ
เออคุณครูซับค่ะ คุณยายวันดีค่ะ เออขอบคุณค่ะ
มีความสุขมาก ๆ นะคะ สวยๆ โชว์หุ่นให้ดูด้วย
ไปเข้าแถวไปหยิบแอปเปิ้ลอาหารกลางวันของเด็กป .1 ถึงป .6 นะคะ ขอบคุณนะคะคุณน้าเอค่ะ คุณจุรีพรบุญงอกนะคะ ที่มีน้ำใจเลี้ยงผลไม้ต่างประเทศ ผลไม้นอกนะคะองุ่นไซมัสคัสแล้วก็ cherry apple นะคะ จากต่างประเทศค่ะ วันนี้เป็นครั้งแรกของเด็กๆนะคะ ที่จะได้ทานผลไม้เมืองนอกแบบนี้ค่ะ เด็กๆดูนะคะว่ารสชาติมันอร่อยมากหวานเจี๊ยบเลย ที่จริง4-5ก็พอเนาะค่อยเติมเดี๋ยวค่อยเดินเติมเดี๋ยวค่อยเดินเติมโอ้อันมันหลายเนี่ย
แอปเปิลแดง สวยจังเลย
หยิบเลยลูกอยากกินก็หยิบเลยหยิบเลยค่ะ
หนังมันที่เขาประกันได้เลย
เต็มจานโซ่นะโอ้วันนี้ผลไม้เยอะไหมคะ
เยอะครับ
เยอะครับ เยอะฮารุฮาลา อ้าว พูดสักเล็กน้อยบิบี้
ไม่เอาดีกว่า
อ่า
รีบโต๊ะพวกเราสวย
โอเคค่ะ เมนูอาหารกลางวันวันนี้นะคะ ดีใจไหมคะ ดีใจครับ ค่ะ ชอบไหมคะ เมนูวันนี้ ชอบองุ่นอร่อยใช่ไหมคะ
Good afternoon. What is menu today? Vitamin for vegetable.
มาบอกนักเรียนนะคะโรงเรียนบ้านโนนศรีเป็นความโชคดีที่วันนี้มีผู้ใหญ่ใจดี ที่เขามีจิต อันเป็นกุศลอยากทำบุญ วันนี้คุณจุรีพรบุญงอกหรือว่าน้าเอ คนสวยของเราที่เคยมาโรงเรียนเราเมื่อปีที่แล้วมามอบทุนการศึกษา ปีนี้น้าเอ มามอบผลไม้จากต่างประเทศ เป็นองุ่นไซมัสกัสองุ่นไซมัสกัสเนี่ยนักเรียนคนไหนเคยทานแล้ว เคยทานแล้วดีมาก มันจะรสชาติหวานกว่าองุ่นแดงหรือว่าไรแดงนะคะ จะรสชาติดีกว่าองุ่นที่เราเคยทาน และองุ่นไซมัสกัสเนี่ยเป็นองุ่นที่มาจากต่างประเทศ เขาเอาไปใช้ทำเหล้าองุ่น รสชาติมันจะหวาน วันนี้นักเรียนทานดูนะคะ แล้วก็มีแอปเปิลเชอร์รี่ เชอร์รี่แอปเปิลนะคะ จะหวานกรอบอร่อยนะคะ จะไม่เหมือนแอปเปิลลูกใหญ่ๆทั่วไป วันนี้น้าเอ๊เขาเอามาบริจาคให้นักเรียนได้ทานเป็นอาหารกลางวัน และนอกจากนี้นะคะ เป็นความโชคดี วันนี้น้าเอ๊จะมอบทุนการศึกษาให้กับนักเรียนคนละ 100 บาท ใครที่มาโรงเรียนขอให้นักเรียนเอาไปใช้ให้เกิดประโยชน์ เอาไปซื้อในสิ่งที่มันเกิดประโยชน์ แล้วก็เก็บไว้ให้ดีๆนะคะ ให้ทุกคนที่มาโรงเรียนในวันนี้นะคะ ดีใจไหมคะ ดีใจนักเรียนก็อธิษฐานให้น้าเอ๊เขามีความสุขความเจริญประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานในธุรกิจ ให้น้าเอ๊เขาสุขภาพแข็งแรงแล้วก็ร่ำรวยยิ่งขึ้นไป เดี๋ยวคุณแม่ผอ.มอบเงินให้แล้วเราจะมาร้องเพลง Happy Birthday ร่วมกันนะคะ โอเคไปนั่งได้ค่ะ ดังๆนะให้น้าเอ๊ได้ยินนะลูกน้าเอ๊จะได้มาอีกปีหน้า
ครับ
มาโต๊ะข้างหลังทีนี้มาโต๊ะข้างหลังน้าเอคุณจุรีพรบุญงอกนะคะ จากประเทศสวิตเซอร์แลนด์อยู่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะคะ เดี๋ยวต้นปีน้าเอจะมาอีกจะมาโรงเรียนเราอีกนะคะ
แม่บี แม่บีฝากหน่อยแม่บีฝากหน่อยแม่บี
ปีที่แล้วนายเอ๊ก็มามอบทุนการศึกษาให้นักเรียนเป็นบางคน และนายเอ๊ก็เห็นแววตาเด็กนักเรียนที่ไม่ได้ แล้วก็แบบว่าเขาเห็นความเศร้าในแววตา ปีนี้นายเอ๊ก็เลยบอกว่าเท่าเทียมกัน คือมอบให้กับนักเรียนทุกคนนะคะ จะได้ happy happy กันทุกคนค่ะ ขอบคุณค่ะ โอเค เก็บไว้ดีๆนะคะ ห้ามหายนะ ห้ามหาย เอาไปให้คุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายดูตอนเย็นเนาะอย่า
ตอนที่ได้ตังค์ไม่มี
ใช่ นี่เห็นไหม ว่าแม่บอกว่าให้เอาตังค์มาให้แม่ แม่จะพาไปกินไก่ KFC พวก โอเค โอเคค่ะ มอบให้นักเรียนแล้วก็จะมอบให้คุณครูด้วยอ่ะครูบีเอาไปก่อน
เดิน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 
ค่ะ เท่าเทียมเท่าเทียม เราร้องเพลง Happy Birthday เนาะ ทานได้ค่ะทานค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้ก็สุขสันต์วันเกิด Happy Birthday คุณเอนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำร่ำรวยรวยยิ่งขึ้นไปค่ะ
อ้าวครูบี
ค่ะ ก็ขอขอบพระคุณคุณเอนะคะ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ แล้วก็ร่ำรวยตลอดปีแล้วก็ตลอดไปนะคะ
สวัสดีครับ ขอบคุณคุณเอมากนะครับที่ มามอบทั้ง ผลไม้ทั้งเงินให้เด็กๆนะครับ มอบมา เงินหมื่นเงินแสนขอให้ได้เงินล้านร้อยล้านพันล้านครับ
โอ้
สวัสดีค่ะคุณเอคะขอให้คุณเอนะคะ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำร่ำรวยรวยตลอดปีและตลอดไปนะคะ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณคุณเอมากนะคะ ขอให้เจริญเจริญนะคะ มีความสุขมากๆยิ่งๆขึ้นไปค่ะ
ขอบคุณค่ะ